สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการบ้านและที่ดินโดยผมกันตพัฒน์จาก Kan Smart Home นะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชม มาดูบ้านหลังใหญ่มีขนาดพื้นที่ 123 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 256 ตารางเมตร อยู่ในโครงการสีวลีคลองชลนะครับเป็นบ้านหัวมุมหลังใหญ่ๆนะครับด้านหน้านั้นเป็นลานกว้างๆมีศาลาให้คุณผู้ชมด้วยในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมดูในส่วนของชั้นล่างแล้วก็ขึ้นไปชั้นบนแล้วก็อ้อมออกมาดูบริเวณสวนนะครับ บ้านหลังใหญ่มีพื้นที่เหลือๆครับกว้างขวางโอ่โถงเลยแล้วก็ไม่อึดอัดนะครับโรงจอดรถสามารถจอดรถได้4คันแล้วก็ตรงนี้สามารถทำสระว่ายน้ำเพิ่มเติมได้นะครับ เรามาจากด้านหน้านะครับเราเข้ามาถึงในโซนแรกนะครับในโซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องรับแขกนะครับซึ่งเป็น โถงกว้างๆใหญ่ๆเลยนะฮะมีมาพร้อมกับชุดเฟอร์นิเจอร์นะครับ ของส่วนใหญ่ร้อยละ 80% นะครับจะให้แถมกับบ้านเลยนะฮะก็จะมีของใช้ส่วนตัว ของเล็กๆน้อยๆที่เอาออกนะฮะคุณผู้ชม เราถัดจากในส่วนของโถงรับแขกนะครับตรงเข้ามาก็จะเป็นครัวนะครับแล้วเลยเข้ามาเป็นที่รับประทานอาหารตรงนี้มีประตูซึ่งสามารถออกมาตรงพื้นที่สวนด้านข้างได้ โครงการสีวลีคลองชลถือว่าเป็นโครงการที่มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ใกล้เมืองใกล้สนามบินเชียงใหม่นะครับใช้เวลาเดินทางไปสนามบินประมาณ10 นาทีแค่นั้นเองนะครับคุณผู้ชม อายุบ้านนะครับประมาณ12 ปีนะครับสภาพบ้านนั้นใหม่เอี่ยมเลยนะฮะครัวพวกเคาน์เตอร์ครัวต่างๆนั้นยังอยู่ในสภาพ ที่ถือว่าใหม่อยู่นะฮะแล้วก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับมี ลิ้นชักเก็บของต่างๆครัวมีให้มา2ครัวนะครับมีครัว ด้านในบ้านก็คือครัวนี้แล้วก็อีกครัวหนึ่งเป็นครัวไทยซึ่งอยู่ด้านนอกนะครับ ตรงนี้ก็มีประตูกั้นนะฮะซึ่งในส่วนของครัวไทยนั้นก็มีเป็นกระจกบานเกล็ดนะครับซึ่งเวลาเราทำอาหารต่างๆนั้นกลิ่นไม่เข้าในบ้านนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็มีจุดที่ต้องเปลี่ยนก็จะเป็นตัวฮูดดูดควันนะฮะ ตัวนี้ราคาประมาณ 9,900 บาทนะครับมีเปลี่ยนแค่นี้เอง ในส่วนอื่นๆเคาน์เตอร์ต่างๆก็จะเป็นหินแกรนิตนะครับมีความคงทนและแข็งแรง ต่อเนื่องมาด้านหลังก็จะเป็นโซนซักล้างนะครับ ในรอบๆบ้านนะครับก็จะมีปลูกเป็นต้นไม้นะครับเป็นสวนเล็กๆนะครับรอบบ้านเพิ่มความร่มรื่นให้กับตัวบ้านนะฮะ ตรงนี้ก็หลังจากที่เราจอดรถนะครับสามารถหิ้วของเข้าครัวได้นะครับ นอกจากในบ้านนะครับด้านนอกบ้านก็ยังมีห้องแม่บ้านให้1ห้องแล้วก็ห้องน้ำสำหรับแม่บ้านด้วยอีก1ห้องนะครับ อันนี้ด้านหลัง จัดแท้งน้ำสำรองไว้ให้1ถังนะครับ สภาพบ้านถือว่าดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดต่างๆงานซ่อมงานปรับปรุงไม่มีนะฮะทางนี้ถือว่าพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมพาวกเข้ามาดู ด้านขวาฝั่งที่เป็น ห้องทำงานชั้นล่างนะฮะ ข้างบนมี3ห้องนอนข้างล่างมี1ห้องนอนนะครับอันนี้ไม่รวมห้องแม่บ้านนะฮะ ตัวพื้นห้องนี้เป็นพื้นไม้นะครับ มีจุดเชื่อมต่อเข้ามาห้องน้ำตรงนี้ด้วย ห้องน้ำนะครับในส่วนที่ต้องซ่อมก็จะมีตัวก๊อกผสม น้ำร้อนน้ำเย็นนะครับมีแค่นั้น อันนี้ยังมีประตูอีกบานนะครับเข้ามาจากประตูด้านหน้า เข้ามาตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ชุดตู้ไฟต่างๆระบบไฟต่างๆชุดคุมไฟจะอยู่ตู้นี้นะครับมีทำเป็นประตูปิดมิดชิดนะฮะในส่วนของรองเท้านะครับก็จะไว้ห้องนี้นะเป็นห้องเก็บรองเท้าแล้วก็ห้องเก็บของใต้บันได เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูตรงชั้น2กันต่อนะฮะ สีวลีคลองชลถือว่าเป็นโครงการที่น่าอยู่นะครับ ที่นี้ก็ถือว่า เป็นหลังที่อยู่หัวมุมนะครับแล้วก็เป็นหลังใหญ่เลย อันนี้เป็นห้องนอน master นะครับ ห้องนอน master ก็มีระเบียงใหญ่ๆให้ด้วยอีกหนึ่งระเบียงนะครับ จุดเด่นของห้องนี้นะครับมี Walk-in Closet ให้ด้วยนะครับ ซึ่งจุดเชื่อมต่อระหว่างห้องนอนไปหาห้อง Walk-in Closet นั้นเป็นพื้นไม้เสมอกันนะครับ เลยเข้ามาก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับ มีอ่างอาบน้ำแล้วก็มีอ่างล้างหน้า ใหญ่ๆเลยนะฮะ และในโซนนี้ยังมีโซนอาบน้ำเป็นแยกไว้โซนเปียกโซนแห้ง มีโซน ตากผ้าด้านนอกด้วยนะครับ จุดที่เป็น walk-in closet ก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ จัดไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลย ส่วนตู้เสื้อผ้านั้นถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ สำหรับ2ห้องนี้นะครับตรงนี้ซ้ายมือตรงนี้ยังมีห้องทำงาน ซึ่งเราสามารถกั้นนะฮะกั้นเป็นตู้กระจกก็ได้นะครับกั้นเป็นกระจกก็เป็นห้องทำงานเล็กๆอีกมุมหนึ่งได้เลย ทางฟากนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับมีแอร์เรียบร้อยมีห้องน้ำในตัว แยกโซนเปียกโซนแห้ง กระเบื้องห้องน้ำนะครับจะปูถึงผนังชั้นบนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งซึ่งมีห้องน้ำในตัวนะครับคุณผู้ชม โอเค สำหรับในส่วนต่อไปนะครับผมจะพาคุณผู้ชมเดินรอบบ้านนะครับเพราะว่าหลังนี้เขาได้จัดสวนไว้รอบๆบ้านไว้เรียบร้อยแล้ว นะฮะ มีปลูกพวกต้นไม้ต่างๆเพิ่มความร่มรื่น แล้วก็พื้นก็ทำเป็น ลายดอกนะฮะแล้วก็ใส่เป็นพื้นสีเขียว งานสวนแบบนี้ดูแลไม่ยากนะครับตัดหญ้าก็ง่าย และในจุดต่างๆของบ้านก็จะมีก๊อกน้ำนะครับไว้ สำหรับเรา รดน้ำต้นไม้นะฮะก็จะมีจุดที่ บริการเรื่องสายยางนะครับ ลาก ได้ถึงทุกพื้นที่ของบ้านเลย แล้วรอบๆบ้านนะครับก็มีกล้องวงจรปิดซึ่ง นอกจากบันทึกภาพแล้วนะครับยังบันทึกเสียงได้ด้วย อันนี้ต้องยกทิ้งนะครับตัวนี้ต้องยกทิ้ง แล้วก็มีไฟส่องสว่างทั่วบ้านเลยนะฮะ ประตูทางเข้าก็ให้มา2บาน บานใหญ่กับบานเล็กนะครับ ถนนหน้าบ้านก็กว้างขวาง ฝากหลังนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมถ้าสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมกันตพัฒน์นะครับแล้วก็นัดชมบ้านได้ทุกๆวันนะฮะรบกวนแจ้งล่วงหน้า 1-2 วันนะครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ